ประเด็นเรื่องของ MOU ระหว่างไทยกับ สหรัฐในเรื่องของ rare earth นะฮะ เป็นสิ่งที่คนกำลังพูดถึงอยู่มากมายนะฮะเราก็จะเห็น แม้แต่ว่าใน คนของกระทรวงการต่างประเทศเองนะฮะอย่างเช่นอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศคุณมาริษ เสงี่ยมพงษ์ หรือว่า Vice Minister อดีต Vice Minister รัชชาลีจันทร์ที่ออกมา เหมือนว่า ไม่ค่อย เห็นด้วยหรือว่าตั้งคำถามเนี่ยนะครับในขณะที่ทางกระทรวงการต่างประเทศรัฐมนตรีคนปัจจุบันเนี่ยคุณเสียศักดิ์ก็ เป็นคนเก่าคนแก่นะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมาก ทุกท่านก็เป็นคนมีความรู้ความสามารถมากทั้งนั้น ทีนี้ประเด็นว่าไทยควรทำหรือไม่ควรทำเนี่ยผมยังไม่ได้เข้าไปดูในรายละเอียดด้วยเหตุที่ว่าผมยังดูในเรื่องของธุระส่วนตัว แต่ว่า ประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีก็คือว่าเป็นครั้งแรกนะฮะที่ผมเห็นไทยกับสหรัฐเนี่ยมีการ engage กันอย่างแท้จริง ในห้วงเวลาประมาณ เรียกว่าเกือบ 20 ปี เราขาดตรงนั้นไปก็ด้วยเหตุผลหลายท่านก็คงทราบ ผมคิดว่าถ้าไม่พูดมันก็เป็น elephant in the room ก็คือเรามีเรื่องของการที่เรามีคูเดตา ถึงสองครั้งมันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับสหรัฐความสัมพันธ์ระหว่างเรากับ สหภาพยุโรป หรือว่าประเทศในทางตะวันตกเนี่ยค่อนข้างจะ เฉยชา คือเป็นเพื่อนกันแต่ว่าไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์อย่างใกล้ชิด แต่นี่เป็นครั้งแรกนะฮะ แน่นอนก็จะมีเสียงที่บอกว่าทั้งควรทำทั้งไม่ควรทำแต่ the fact ที่ว่าเราเนี่ยได้ engage กับสหรัฐ ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะผมพยายามที่จะ พูดเรื่องนี้กับหลายท่านนะในวงการเมืองหรือว่าอะไรก็แล้ว แต่ว่าไทยต้อง engage กับสหรัฐไทยต้อง ทำให้ สหรัฐเห็นว่าเราเป็นเพื่อนนะนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นความจำเป็น ส่วนเรื่องของการที่มีแล้วจะนำไปสู่เรื่องของการที่จะไปคุยกันในเรื่องของการ ยกเว้นภาษี หรือว่าเรื่องของ geopolitics ซึ่งผมก็มองเรื่องนี้มานานพอสมควรนะผมเคยอยู่ Thai Mission ประจำ WTO เราคิดเราพูดเรื่องนี้มา ผมคิดว่าเฉียด 10 ปีแล้วในเรื่องของ rare earth นะฮะดังนั้นในอนาคตผมก็อาจจะ มาพูดในรายละเอียดต่อไป แต่ผมคิดว่า first impression คือเป็นสิ่งที่ดีที่มีการ engage นะฮะก็เป็นเรื่องที่ เป็นการที่ไทยเนี่ยจะต้องหา จุดที่จะสร้างผลประโยชน์แห่งชาติขึ้นมานะครับ สวัสดีครับ